ท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูวิถีการเลี้ยงปลานิลแบบบ้านๆนะครับ การอยู่มีหน้าที่ไม่เยอะนะครับก็ มีหน้าที่ด้านหลัง ก็ขุดบ่อเพื่อที่จะเลี้ยงปลา เราสามารถเลี้ยงปลาไว้เพื่อที่จะบริโภคเองหรือว่า เพื่อที่จะเอาไว้ขายก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมเลี้ยงไว้ 1,000 ตัวนะครับ ก็บ่อก็ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ 5 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับ 5 เมตรคูณ 10 เมตร ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงปลานิลไว้ปลานิลกับปลาทับทิมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ มาดูว่าตัวโตหรือยังมาดูกันนะครับ เมื่อเช้าผมให้มันไปแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมากินอาหารกัน ก็ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็เลี้ยงไว้ เรามาดูกันว่า บ่อนี้ผมขุดไว้ 10 เมตร ยาว 10 เมตร กว้าง 5 เมตรนะครับ นี่ครับกว้าง 5 เมตร ก็ลึกประมาณ 5-6 เมตรนะ 5-6 เมตร 50 ก็เลี้ยงปลาเฉพาะปลาทับทิมกับปลานิลนะครับ ไม่ได้เลี้ยงปลาผสม ก็อาจจะมีปลาหมอบ้างนิดๆหน่อยๆนะผมว่าจะขุดเป็นเลี้ยงปลาช่อนอยู่ทางบ่อโน้น แล้วก็จะทำการ ให้รถแมคโครมาขุดหน้าแล้งนี่แหละครับ ก็จะไว้เลี้ยงปลานิล กับปลา ช่อนนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้น้ำก็ยังผมก็กำลังขุดบ่อนะครับ ตอนนี้ก็ขุดบ่อยังไม่เสร็จ ก็ว่าจะขุดบ่อบาดาลนะครับปลานิลปลาทับทิมมาแล้วครับปลาทับทิม มาดูกันนะครับนี่ครับ วิถีบ้านๆนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากนะเลี้ยงไว้บริโภคไว้กินเองก็ได้ นะฮะ ปลูก ข้างก็จะมีปลูกมะเขือปลูกพริกนะครับ สวยงามนะฮะ ตอนนี้ผมกำลัง เจาะบ่อบาดาลอยู่นะครับ ถ้ายังไงผมก็จะใช้ระบบเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำโซลาร์เซลล์อยู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยว ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆถ้าอยากจะรู้เรื่องการทำโซลาร์เซลล์หรือว่า ปั๊มน้ำแบบไหนก็สามารถแจ้งลงมาใน คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ ปลาก็เริ่มโตแล้วนะครับ วิ่งมากินอาหารกัน มันบ้านนะครับ ก็จะมีข้างๆก็จะมีพวกต้นไม้ปลูกไว้กินนะครับ เนี่ยพวกมะเขือนะครับเป็นลูกแล้ว มีพริกด้วยนะ อันนี้ผมก็มีระบบโซลาร์เซลล์ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบ่อบาดาลยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะไว้สำหรับสูบบ่อบาดาลนะครับ และส่วนนี้ก็จะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูไว้วันหลังนะครับ จะทำคลิปให้ดูเรื่องระบบโซลาร์เซลล์นะครับให้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ก็คอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เรื่องปั๊มน้ำใช้งบไม่ต้องใช้งบเยอะใช้งบน้อยๆมีทุนน้อยก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก็จะมีนะครับพวกปลานิลนะครับมา ก็คลิปนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วจะทำคลิป อยากจะรู้คลิปอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมวงจร งานซ่อมแอมทีวีโทรทัศน์ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ หรือจะให้ทำคลิปอะไรให้ดูก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ